สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะมาพูดคุยในหัวข้อรู้สึกท้อนะคะ รู้สึกหมดไฟเนี่ยทำยังไงดีนะคะ อันนี้ก็เป็นภาวะนะคะที่หลายๆคนนะทุกคน เป็นภาวะที่หลายๆคนเป็นนะคะ ยิ่งนักเรียนสมัยนี้ที่เรียนหนักหรือว่าจะวัยทำงานนะคะ ที่แบบเจองานหนักอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเกิดภาวะนี้ได้ เดี๋ยว อันนี้คุณครูได้รวบรวมทั้ง สิบ หัวข้อนะคะทุกคน อันนี้เป็น สิบ หัวข้อที่เราจะมาหาทางออกร่วมกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้อที่หนึ่งก่อนเลยนะคะ นี่ ข้อนี้นะคะก่อนอื่นนะคะ ทุกคนที่กำลังฟังคลิปนี้อยู่รู้สึกแบบ burn out นะคะ หมดไฟหรือท้อนะคะ ก่อนอื่นเราต้องยอมรับความรู้สึกนะคะของตัวเองก่อน ในที่นี้คืออะไรก็คือว่า รู้ว่าตัวเองอะรู้สึกแบบตอนเนี้ยฉันท้อนะ ฉันหมดไฟนะคะ ความรู้สึกแบบเนี้ยทุกคนต้องยอมรับให้ได้ก่อนว่า คือทุกคนสามารถเกิดขึ้นได้ มันเป็นได้กับทุกคนค่ะ ไม่ใช่ว่ามันเป็นเรื่องที่ผิดปกตินะทุกคน อันเนี้ยมัน อันเนี้ยมันเกิดได้กับทุกคนนี่แน่นอน แม้กระทั่งครูก็ยังเคยเป็นนะคะ เป็นบ่อยด้วยนะคะ แล้วก็พยายามหาทางออกด้วยตัวเองด้วยเทคนิคนี้แหละนะคะ เนาะ คือต้องยอมรับด้วยตัวเองก่อนเนาะ อันดับแรกเลย ข้อที่สองนะคะ อ่ะ ข้อที่สองเนี่ย ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเนี่ยรู้สึกเหนื่อยนะคะ ให้ทุกคนหยุดพักก่อน อย่าพึ่ง อย่าพึ่งดันตัวเอง สมมติว่าตอนนี้กำลังรู้สึกเหนื่อยกับการที่จะแบบอ่านหนังสือหนักๆอย่างเงี้ย แบบไม่ไหวแล้ว ไม่ต้องดันนะคะ ไม่ต้องดันทุรังให้พักก่อน ถึงจะเก่งแค่ไหนนะทุกคน เราก็ควรที่จะพักก่อน ค่อยๆกลับมาอยู่กับตัวเองนะคะ เราก็ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปอย่างเงี้ยค่ะ อย่าเพิ่งดัน อย่าเพิ่งดันทุรังนะคะ พักก่อนนะคะ การพักไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะทุกคน ทุกคนสามารถพักได้นะคะ ต้องพักนะ โอเคเนาะ ต่อไปข้อที่สาม อันนี้สำคัญนะคะ อันนี้คือหลายๆคนเนี่ยชอบเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะคะ อยากจะบอกว่าตัวเองเนี่ยก็เคยเป็นเหมือนกันว่าเคยมีช่วงหนึ่งที่เราเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นแล้วเรารู้สึกว่าอุ๊ยทำไมชีวิตเรามันมันแย่จังอะไรอย่างเงี้ย เปิดไปเปิดไป TikTok เปิดไปใน Instagram เงี้ยก็เห็นเอ้าชีวิตเด็กอายุยี่สิบกว่าก็มีบ้านมีรถนะคะ มีเงินเก็บเป็นหลักล้านหลักสิบล้านอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนถ้าใครที่กำลังกำลังรู้สึกว่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเรารู้สึกแบบเนี้ยให้ตัวเองถอยออกมาก่อนนะคะ และค่อยๆคิด <laughs> นะคะ คือแต่ละคนเนี่ยพื้นฐานชีวิตไม่เหมือนกันนะทุกคน แต่ละคนเนี่ยความสุขความสำเร็จเป้าหมายแต่ละคนน่ะต่างกัน ดังนั้นอย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นสำหรับบางคนเนี่ยแค่แบบแค่ได้กินหมูกระทะอะทุกคนแค่ได้กินหมูกระทะกับเพื่อนสนิท หรือแค่ได้มีเวลาว่างอยู่กับครอบครัว หรือได้เล่นกับแมวอย่างเงี้ยทุกคนอย่างเช่นคุณครูเนี่ยแค่ได้เล่นกับแมววันหยุดเนี่ยมันก็คือความสุขแล้วนะคะโอเคเนาะอันเนี้ยความความสุขกับความสำเร็จของคนอื่นกับของเราเนี่ยมันต่างกันนะทุกคนอย่าไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเด็ดขาดถ้าใครที่รู้ตัวว่ากำลังเปรียบเทียบกับคนอื่นนะคะพยายามอย่าไปเสพสื่ออย่าเอาตัวเองเนี่ยไปดูชีวิตของคนอื่นนี่ก็ได้เลื่อนผ่านหรือว่าเลิกติดตามไปเลยนี่ก็ได้นะคะโอเคเนาะข้อที่สามเนี่ยสำคัญอ่ะต่อไปข้อที่สี่นะคะข้อที่สี่อันนี้ก็คือว่าค่อยๆวางแผนชีวิตนะคะอย่ากดดันตัวเองอันนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมทุกข้อเนี่ยก็คือค่อยๆนะคะค่อยๆวางแผนชีวิตก็คืออย่ากดดันตัวเองก็คือว่าทุกคนต้องรู้ก่อนนะการที่จะทำอะไรสำเร็จสักอย่างหนึ่งได้เนี่ยมันมันต้องใช้เวลานะคะมันต้องใช้เวลาแล้วก็อาศัยการวางแผนถ้าเรายิ่งกดดันนะคะมันจะทำให้เราเครียดแล้วมันก็จะกลายกลับไปเป็นวนลูปเดิมพอเครียดพอเครียดแบบเครียดโดยหาทางออกไม่ได้มันก็จะเกิดภาวะแบบรู้สึกท้อฉันไปต่อไม่ได้อย่างเงี้ยดังนั้นอย่ากดดันตัวเองค่อยๆทำนะคะต่อไปข้อที่ห้านะคะทุกคนนี่ข้อที่ห้าอันนี้ก็สำคัญนะคะก็คือว่าให้ลงมือทำเนี่ยสม่ำเสมอพอเราวางแผนแล้วเนาะอ่ะพอเราวางแผนเนี่ยไม่เร่งตัวเองเยอะเกินไปแล้วนะคะทำทำเท่าที่ไหวแล้วก็คือว่าให้ลงมือทำเลยทุกคนและให้ทำสม่ำเสมอนะคะอันนี้เทคนิคนี้ก็คือว่าให้ลองแบ่งงานใหญ่ๆนะคะเป็นชิ้นเล็กๆอ่าอย่างของคุณครูเองเนี่ยคุณครูจะเขียนเป้าหมายในแต่ละวันว่าแต่ละวันนี้เราจะทำอะไรบ้างอย่างเช่นวันนี้จะอ่านบทนี้นะคะหัวข้อนี้ให้เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้สำเร็จแต่ละวันเนี่ยก็เก่งแล้วทุกคนคือไม่จำเป็นต้องแบบต้องแบบตะลุยอ่านทั้งเล่มให้จบอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าทำงานชิ้นใหญ่ๆให้จบภายในคืนนี้อย่างเงี้ยแบบนี้คือมันเหนื่อยนะทุกคนดังนั้นเราต้องวางแผนแล้วก็ค่อยๆทำนะคะแบ่งเป็นรายวันนะคะอันนี้ก็จะง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะทุกคนต่อไปข้อที่หกอ่าข้อที่หกอันนี้ก็อันนี้คือหาช่วงเวลาที่เราเนี่ยได้ผ่อนคลายบ้างก็คือว่าคือเราก็ใช้ชีวิตมาหนักแล้วเนาะดังนั้นชีวิตคนเราเนี่ยมันก็ต้องมีมุมที่ได้ผ่อนคลายบ้างนะคะทุกคนอาจจะหาเวลาสักช่วงแบบก่อนนอนก็ได้ได้อยู่กับตัวเองอย่างเงี้ยอาจจะทำอะไรที่แบบว่าทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายอาจจะดูหนังฟังเพลงหรือบางคนอาจจะอยากอยู่เงียบๆอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็ได้นะคะพยายามหาช่วงเวลาที่เราได้รู้สึกผ่อนคลายและได้อยู่กับตัวเองเนาะอันนี้ก็จะช่วยได้เยอะนะคะต่อไปข้อที่เจ็ดนะคะทุกคนนี่อันนี้คือ <laughs> หาใครสักคนนะคะที่เราสามารถปรึกษาปัญหาชีวิตได้คืออันนี้ดีนะทุกคนจริงๆคือการมีใครสักคนเนี่ยอย่างเช่นอาจจะเป็น เพื่อน หรืออาจจะเป็นแฟน หรืออาจจะเป็นรุ่นน้องอย่างเงี้ยก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนในครอบครัวอย่างเงี้ยก็ได้ที่เราสามารถปรึกษาปัญหาชีวิตได้นะคะทุกคน คือเป็นคนที่เราเนี่ยสามารถที่จะกล้าพูดกับเขาได้ทุกทุกเรื่องเลย แบบสนิทใจนะ คือไม่ต้องมากังวลว่าเราพูดแบบนี้ไปแล้วเขาจะแล้วเขาจะตัดสินเราหรือว่าเขาจะเขาจะไม่ชอบเราไหม หรือว่าถ้าการพูดออกไปแล้วเรายังรู้สึกแบบไม่สนิทใจอย่างเงี้ย ก็ไม่ต้องพูดนะคะ หาใครสักคนที่เราพูดได้อาจจะเป็นครูแนะนำว่าอาจจะเป็นเป็นเพื่อนสนิทก็ได้ หรือว่าถ้าเป็นคนในครอบครัวได้เนี่ยยิ่งดี เพราะเราคนในครอบครัวเนี่ยจะรักเราแบบบริสุทธิ์ใจจริงๆทุกคนเนาะ อันนี้ก็แนะนำนะคะ อย่าอยู่กับคนเดียวนะคะ ลองหาใครสักคนเพื่อที่จะปรึกษาได้เนาะ ต่อไปข้อที่แปด อันนี้ข้อที่แปดนี่ก็คือว่าให้อ่านหรือฟังสื่อที่ช่วยฮีลจิตใจของเรานะคะ อย่าเสพสื่อที่บั่นทอนชีวิตของเรานะคะ คืออะไรที่เราฟังไปแล้วเรารู้สึกแบบแย่นะคะ อย่าไปฟัง อย่าติดตาม อย่างเช่นของคุณครูเนี่ย คุณครูก็เลือกที่จะติดตามแค่ในส่วนที่มันฟังแล้วก็อ่านแล้วรู้สึกดีอะ แต่ถ้าเราไปเสพแล้วเรารู้สึกว่ารู้สึกแย่ทำให้ชีวิตหดหู่ หรือว่าการดูใครสักคนแล้วมันทำให้เราแบบรู้สึกแย่แบบเราเอาเราเราเอาตัวเองเนี่ยไปเปรียบเทียบกับเขาเนี่ย อย่างเงี้ยคุณครูก็ไม่ติดตามนะ ครูก็แบบว่าปล่อยผ่านเลย ดังนั้นนะคะ พยายามเลิกติดตามสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกแย่ อันนี้คือช่วยได้เยอะมากทุกคนเนาะ ต่อไปค่ะทุกคนข้อที่เก้า อันนี้คือ อันนี้ครูเพิ่มให้นะคะ อันนี้เป็นการทำทุกอย่างให้มีความสุข อ่ะชีวิตของคนเราเนี่ยทุกคนคือเป้าหมายชีวิตของคนเราแน่นอนก็คือว่าการประสบความสำเร็จเนาะ แต่ถ้าการประสบความสำเร็จแล้วมันทำให้เราทุกข์อะทุกคน เราอาจจะสูญเสียหลายๆสิ่งระหว่างทาง ถึงแม้ว่าเราจะกดดันตัวเองเร่งทำให้มันประสบความสำเร็จ แต่ว่าเราสูญเสียความสัมพันธ์กับคนในครอบครัวหรือว่ากับเพื่อนอย่างเงี้ย มัน มันก็ไม่ใช่นะ ดังนั้นเวลาเราจะเลือกทำอะไรสัก สักอย่างอะไรอย่างเงี้ย อย่าลืม อย่าลืม อ่า ดูที่ตัวเองด้วยนะคะ ว่าเราทำมันอย่างมีความสุขไหมนะคะ เพราะว่าการทำให้มีความสุขเนี่ย มันจะทำให้เราทำได้นานนะคะ แล้วก็ค่อยๆหาทางตัวเองให้เจอนะคะ แล้วก็ค่อยๆปรับนะคะ ปรับระหว่าง ระหว่างที่เรากำลังดำเนินการทำเรื่อง เรื่อง เรื่อง เรื่องนั้นด้วยนะทุกคน อันนี้ก็ขอฝากนะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายทุกคน อันนี้คือ อันนี้คืออยากให้ทุกคนให้กำลังใจตัวเองบ่อยๆนะคะ คือเราเนี่ยให้กำลังใจคนอื่นมาเยอะแล้ว อย่าลืมแบบให้กำลังใจตัวเองบ่อยๆ พูดกับตัวเองบ่อยๆว่าแบบ เออ ฉันทำได้นะคะ ฉันเก่งแล้ว วันนี้ฉันสุดยอดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือพยายามรักตัวเองให้เยอะๆ ให้กำลังใจตัวเองบ่อยๆ แล้วเราจะรู้สึกว่า คือแบบเราอยากทำให้เราแบบมีความสุขแล้วรู้สึกดี แล้วเราอยากทำให้ตัวเราเองเนี่ยประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อสุดท้ายเนาะที่คุณครู อ่ามาฝากนะคะ ก็คือการให้กำลังใจตัวเองบ้างนะคะ หรือว่าถ้าเป็นไปได้ก็คือให้ทุกวันเลยทุกคน โอเคเนาะอ่ะสุดท้ายนี้นะคะครูก็ขอเป็นกำลังใจเนาะให้ทุกคนนะคะอ่าก้าวข้ามผ่านช่วงเวลาที่แบบรู้สึกแบบเบิร์นเอาท์หรือว่าช่วงเวลาที่รู้สึกแย่ๆนี้ไปให้ได้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ก็ขอให้ทุกคนได้ใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข แล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ สวัสดีค่ะ